สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนนะครับในการนะครับขับรถเข้าไปจอดต่อท้ายนะครับรถที่เป็นรถเก๋งนะนะครับ เวลาเราจอดติดไฟแดงนะครับ ว่าเราจะมีการเว้นระยะต่างๆยังไงนะครับ ระยะห่างต่างๆ ว่ามีระยะห่างจริงๆครับถ้าเราลงไปดูหน้ารถนะครับ ว่าระยะห่างของจริงนะครับ ที่เราจอดต่อท้ายคันนี้นะครับ แต่ละระยะเป็นยังไงห่างขนาดไหนนะครับมอเตอร์ไซค์เข้าไปแทรกได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ วิธีการกะระยะหน้ารถนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ เออเรานะครับ เวลาเราขับรถเนี่ยนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าช่วงที่เราขับรถนะครับ เราขับรถออกต่างจังหวัดนะครับ รถติดไฟแดงนะครับนะครับ หรือว่าเราขับรถในเมืองนะครับ เราขับตามมาปุ๊บด้านหน้าเขาจอดนะครับ เราจะ จอดลักษณะยังไงดีนะครับ นะครับ เราจะจอดเขาขนาดไหนนะครับ เราจะหยุดตรงไหนนะครับ เพื่อให้เหมาะสมที่สุดนะครับอ่าวันนี้เดี๋ยวผม ทำรูปเปรียบเทียบมาให้ดูนะครับว่า ถ้าเราจอดประมาณนี้นะครับ รถจะอยู่ ห่างจากคันข้างหน้าประมาณไหนนะครับ วิธี อย่างแรกนะครับ วิธีเราขับตามรถด้านหน้านะครับ เมื่อเราขับตามรถด้านหน้านะครับ ขับตามเรื่อยๆประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในแหล่งชุมชนนะครับเราขับตามประมาณนี้นะครับเราจะเห็นว่า สันกระโปรงนะครับอยู่ใต้ล้อหลังคันข้างหน้านะนะครับอยู่ใต้ล้อหลังคันข้างหน้านะครับหรือว่าขับเรื่อยๆนะครับขับตามกันไปเรื่อยๆนะครับรถชะลอชะลอนะครับ สันกระโปรงเรานะครับอยู่ใต้คันข้างหน้านะครับอ่าทีนี้นะครับเราไปดูด้านนอกว่า ระยะห่างนะครับระยะห่างจากรถเรานะครับ ตามความเป็นจริงแล้วอยู่ประมาณไหนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่านี่นะครับถ้าเราขับรถนะครับตามเพื่อนๆไปนะครับ ทิ้งระยะห่างประมาณเรา กันชนนะครับอยู่ใต้ล้อคันข้างหน้านะครับระยะห่างนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เรานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับนี่ครับนะครับมีระยะห่างอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อ่านี่ ระยะห่างประมาณหนึ่งช่วงคันนะครับนี่ครับ ประมาณเกือบเกือบหนึ่งช่วงคันเลยนะอ่าเดี๋ยวผมถอยออกมาให้ดูนะครับ นี่ครับ นะครับ อยู่ประมาณนี้นะนะครับอ่าทีนี้นะครับเวลาเราขับรถในแหล่งชุมชน ระยะห่างในความเป็นจริงนะครับที่เราเห็นนะครับเราสังเกตจาก ตรง กับกระโปรงหน้านะครับหรือว่าสันกระจกนะครับนะครับเรามองลอดไปปุ๊บนะครับ สันกระจกอยู่ใต้รถคันข้างหน้านะครับระยะห่างประมาณนี้ครับ ในความเป็นจริงระยะห่างอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณเกือบเกือบหนึ่งช่วงคันนะนะครับเวลาเราขับตามแหล่งชุมชนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาเราเบรกอย่างกระทันหันนะครับเราขับด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เวลาเราเบรกก็จะมีช่วงระยะการเบรกประมาณนี้นะครับอ่าประมาณเกือบๆหนึ่งช่วงคันนะนะครับอันนี้ก็จะใช้ความเร็วไม่มากนะครับดังนั้นนะครับเวลาขับก็อยากให้เพื่อนๆทิ้งระยะห่างนะครับประมาณนึงนะครับ รถคันข้างหน้าจอดติดไฟแดงอยู่นะครับแล้วเราขับรถมาปุ๊บเราเรามาจอดนะครับ นะครับเรามาจอดแล้วสันกระโปรงหรือว่า เส้นสีดำใต้กระจกนะครับลอดไปใต้ กระโปรงไปลอดไปใต้ กันชนหลังเห็นล้อหลังนะครับก็จะมีระยะห่างประมาณนี้นะครับ เวลาเราจอดติดไฟแดงนะครับระยะห่างประมาณนี้นะครับถ้าทุกคันจอดแบบนี้นะครับมันก็จะยาวไปเลยนะครับทำให้รถ ทิ้งช่วงยาวนะครับทำให้รถกินพื้นที่นะครับโดยใช้เหตุนะครับตรงนี้ก็จะเสียเปล่านะนะครับถ้าเพื่อนๆจอดนะครับจอดติดจอดติดไฟแดงแบบนี้นะครับก็จะเสียพื้นที่ตรงนี้ไปนะครับเสียพื้นที่ตรงนี้ไปนะครับทำให้รถด้านหลังนะครับ ติดยาวไปเลยนะครับ นะครับก็จะเป็นการขับตามอย่างความเร็วช้าๆนะครับด้วยระยะห่างประมาณนี้ครับผม อ่ะทีนี้นะครับสมมติว่าถ้าเพื่อนๆรู้แล้วนะนะครับเราจอดนะครับ สันกระโปรงครับอยู่ใต้ กันชนนะครับอยู่ใต้ล้อหลังนะครับมีระยะห่างประมาณนี้นะครับแล้วถ้าลองนะครับเราขยับนะครับเข้าไปใกล้ๆนะครับ สมมติว่ารถข้างหน้าจอดติดไฟแดงนะครับ แล้วเราจอดนะครับ ให้สันกระโปรงนะครับหรือขอบสีดำของกระจกนะครับอยู่เสมอกับกันชนล่างนะครับ อยู่ในระดับกันชนของรถคันด้านหน้านะครับทีนี้นะครับ สำหรับการจอดแบบนี้นะครับ เมื่อเราออกไปดูด้านนอกนะครับ จะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูว่าถ้าเราจอดแบบนี้นะครับ ระยะห่างจากรถคันหน้ากับรถเราจะห่างประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูกันครับ อ่าอย่างนี้นะครับเมื่อเราจอดนะครับให้สันกระโปรงนะครับนะครับเมื่อเราจอดรถนะครับแล้วให้สันกระโปรงนะครับ นะครับอยู่ ตรงกับกันชนล่างของคันข้างหน้านะครับระยะห่างนะครับก็จะประมาณนี้ครับ นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับมีระยะห่างนะครับเวลาเราจอดติดไฟแดงนะครับจอดรถติดนะครับตามต่างจังหวัดตามในเมืองหลวงในกรุงเทพนะครับรถติดติดนะครับถ้าเพื่อนๆกะระยะว่าเอ้ยสันกระโปรงนะครับ มองมาตรงกับกันชนหลังนะครับก็จะมีระยะห่างประมาณนี้นะครับสามารถมอเตอร์ไซค์สามารถนะครับวิ่งผ่านไปได้นะครับ นะครับมอเตอร์ไซค์เขาสามารถ วิ่งมาแล้วก็ออกซ้ายออกขวาเลี้ยวไปได้นะครับนี่ก็คือระยะห่างนะครับ ระยะห่างระหว่าง คันของเรา กับรถที่จอดด้านหน้านะครับ และนี่นะครับเมื่อระยะห่างนะครับจากรถของเรากับคันด้านหน้านะครับเมื่อเราจอดรถติดไฟแดงนะครับใน รถจอดรถ ช่วงติดไฟแดงรถติดๆนะครับ เราจอดนะครับ ให้สันกระโปรงนะครับ ตรงกับกันชนท้ายนะครับ เมื่อมอเตอร์ไซค์นะครับเขาวิ่งมานะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะนะครับ มอเตอร์ไซค์ทั้งคันนะครับ เขาสามารถเลื้อย แซงขึ้นไปได้นะครับ ก็จะมีระยะห่างนะครับ แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาวิ่งมานะครับ เขาก็จะไม่มาเบียดรถเรานะนะครับ เมื่อเมื่อเราใช้หลักการว่าอ่าสันกระโปรงนะ ตรงกับกันชนท้ายด้านหน้านะครับ ก็จะมีระยะห่างประมาณนี้นะ มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันกว่าๆนะครับ มีระยะห่างให้เขาแทรก มีระยะห่างให้เขาปาดขึ้นมา วิ่งแทรกขึ้นมานะครับ เมื่อระยะห่างเหลือประมาณหนึ่งนะครับ รถมอเตอร์ไซค์เขาก็จะไม่มาเบียดนะครับ รถพวกรถแก๊ปรถฟู้ดแพนด้าอะไรต่างๆ ที่เขามีเบาะด้านหลังนะนะครับ เบาะด้านหลังที่เขาวางไว้เนี่ย เวลาถ้ามีระยะห่างเขาก็จะไม่มาครูดรถเรานะครับ หรือว่ารถบิ๊กไบค์นะครับ รถคันใหญ่ๆที่เขาวิ่งตามต่างจังหวัดนะครับก็จะมีกล่องอยู่ข้างหลังรถนะนะครับ เวลาเขาวิ่งมานะครับเขามีพื้นที่ในการแทรกนะครับ เขาก็จะไม่เขาก็จะไม่มาเบียดรถเรานะครับ ดังนั้นรถเขานะครับ ก็จะไม่ก็จะไม่มาครูดรถเรานะนะครับ เพราะมีพื้นที่นะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาขับรถนะครับ ตอนติดไฟแดง ขับรถในเมือง ขับรถในกรุงเทพนะครับ ขับรถตามตัวเมืองนะครับ หัวเมืองต่างๆนะครับ เราก็ทิ้งระยะห่างนะครับ โดยการสังเกตนะครับ โดยใช้สันกระโปรงนะครับนะครับ อยู่ในระนาบเดียวกับกันชน ด้านหลังนะครับ ให้ให้ตรงกันนะ ซึ่งจะมีพื้นที่นะครับ มากพอให้มอเตอร์ไซค์เขาวิ่งผ่านไปได้ โดยที่รถเขานะครับ ไม่มาครูดกับรถเรานะครับ ก็ฝากไว้กับมือใหม่นะครับ ว่าอ่ะเวลาเราจอดติดไฟแดงนะครับอยู่ขับรถในเมืองก็ให้จอดประมาณนี้นะนะครับ ให้สันกระโปรงหน้านะครับ อยู่ในระนาบเดียวกับกันชนหลังนะนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เรามาดูว่าถ้าเราจอดใกล้กว่านี้ล่ะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่าทีนี้นะครับ สมมุติว่านะครับ เราจอดรถนะครับ เราจอดรถด้วยโดยการนะครับ ให้ เส้นขอบกระจกสีดำนะครับ อยู่ใต้ตัวเลขทะเบียนด้านหน้าพอดี หรือสันกระหรือสันกระโปรงหน้าเรานะครับ อยู่ใต้อ่าเลขทะเบียนพอดีนะครับ สมมติว่าถ้าเราจอดแบบนี้นะครับ ด้านนอกนะครับ จะมีลักษณะ รถเราเข้าไปใกล้ รถของเขาแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูกันครับว่า มันระยะห่างมันประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ะนี่นะครับ นี่คือการจอดแบบ สันกระโปรงหน้านะครับ อยู่ใต้อยู่ใต้ตัวเลขทะเบียนด้านหน้านะครับ ก็จะมีระยะห่างประมาณนี้นะนะครับอ่าคนเดินผ่านได้นะนะครับ ถามว่ามอเตอร์ไซค์ผ่านได้ไหมก็ผ่านได้ครับ แต่ว่า อัตราเสี่ยงที่รถเขานะครับ จะมาครูดรถเรานะครับ มันก็มีเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในการลอดผ่านนะครับ มันน้อยนะครับ ดังนั้นมอเตอร์ไซค์เมื่อเขาวิ่งมานะครับเขาก็ต้องพยายามวิ่งเลยมาแล้วก็ตั้งตรงนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ในการตัดเลี้ยวตัดมาหน้ารถเรานะครับ แล้วก็ออกไปนะครับ ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้มันน้อยนะครับ โอกาสที่เขานะครับที่พักพักเท้าของเขานะครับ จะมาเกี่ยวมาขูดกันชนหน้าเรานะครับ โอกาสที่กล่อง ส่งของที่อยู่ท้ายรถนะครับ จะมาคูดกระโปรงรถเราคูดไฟหน้ารถเรา คูดกันชนรถเรา โอกาสที่รถเขาจะมาคูดรถเราก็มีสูงมากๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะนะครับ เวลาจอดรถนะครับ การจอดแบบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะนะครับ ยกเว้นว่าเราเบรกกระชั้นชิดแบบเขาหยุดหยุดอย่างกระทันหันเราเบรกกระชั้นชิดนะครับ ก็ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเบรกโอ้โหเสียวมากๆนะครับ สันกระโปรงเราอยู่ใต้ตัวเลขเขาพอดีนะครับ ด้านนอกระยะห่างประมาณไหนก็อยู่ประมาณนี้ครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับอ่าแต่ตรงนี้คือก็ไว้สำหรับเคสที่ฉุกเฉินจริงๆนะนะครับ และนี่ก็คือระยะห่างนะครับ ระหว่างรถเรากับรถของคันข้างหน้า โดยที่สันกระโปรงนะครับ อยู่ใต้ตัวเลขนะครับอ่าอยู่ใต้ตัวเลขนิดเดียวนะครับอ่าตรงนี้ก็ระยะห่างก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็จำไว้นะครับจำไว้เป็นแนวทางนะนะครับ ว่ารถมันจอดกระชั้นชิดประมาณนี้นะครับ และนี่ก็เป็นสามระยะห่างนะครับ ของการกะระยะด้านหน้าของรถนะครับ ว่าสามระยะนี้ประมาณไหนเวลาเราจอดรถนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับ ถ้าถามอ้าวพี่ตั้มโอ้ไม่รู้เรื่องเลยพี่ตั้มผมไม่ชินไม่รู้เรื่องไม่อะไรเลยพี่ตั้มฟันตรงไปเลย ชี้มาเลย แบบไหนผมจะทำแบบนั้นนะครับ ถ้าถามผมนะครับ ระยะห่างที่เหมาะสมในการจอดรถนะครับ เวลาติดไฟแดงนะครับ เวลาขับรถตามๆกันนะครับ เวลาเราคันข้างหน้าจอดติดไฟแดง หรือว่ามีรถมีคนข้ามถนนแล้วเขาเบรกให้ เราจะอยู่ระยะไหนนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้อยู่ระยะที่สองนะครับ เหมาะสมที่สุดครับ เวลาจอดปุ๊บนะครับ ก็คือให้สังเกตกระโปรงด้านหน้านะครับ อยู่ตรงกับกันชนท้ายของคันด้านหน้านะครับ มีพื้นที่เหลือพอประมาณให้มอเตอร์ไซค์แทรกผ่านได้นะครับ เวลาขับรถในเมืองเนี่ยเพื่อนๆรู้เลยครับ คนที่ขับรถในเมืองนะครับ ระยะห่างประมาณไหนมอเตอร์ไซค์เขาก็แทรกนะครับ จะแทรกยังไงให้ save รถเรานะครับ ให้รถเราเป็นรอยน้อยที่สุด ให้เขาไม่มาข่วนให้เขาไม่มายุ่งกับรถเรานะครับ นะครับ ก็ระยะที่สองดีที่สุดครับ มีระยะห่างให้มอเตอร์ไซค์เขาแทรกผ่านไปได้นะครับ เอาพี่พี่ตั้มครับระยะที่หนึ่งไม่ดีเหรอครับอู้ห่างๆนี่สบายเลยนะนะครับ ไม่มีใครมายุ่งเรา ถูกต้องครับระยะห่างขนาดนั้นก็โอเค แต่ด้านหลังนะครับ เราก็ต้องนึกถึงเผื่อเขาด้วยนะนะครับรถติดนะครับรถติดติดเราทิ้งระยะห่างขนาดนี้นะครับ ข้างข้างหลังเขาก็ ถ้าทำทุกคันนะครับ ระยะห่างด้านหลังก็ยิ่งยาวนะครับหางแถวรถก็ไปยาวยาวเลยครับนะครับ ดังนั้นเอาแบบพอดีพอดีกำลังพอดีพอดีนะครับนะครับ ก็คือระยะห่างนะครับ ประมาณนะครับ กันชนหน้านะครับ กับสันกระโปรงของเรานะครับ ให้มีพื้นที่นะครับในการมองนะครับ ให้สันกระโปรงของเรานะครับ อยู่ในระดับเดียวกับ กันชนท้ายของด้านหน้า ผมว่ากำลังพอดีพอเหมาะเลยครับ ผมมีพื้นที่ให้มอเตอร์ไซค์แทรกได้นะครับ มีพื้นที่ที่เขา ระยะห่างที่กำลังพอเหมาะพอสมนะครับ ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ แล้วก็ระยะระยะห่างก็ไม่มากจนทำให้ กินพื้นที่ของรถคันหลังไปนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ว่าเอ้ย รถจอดติดไฟแดงอยู่ เราจะทิ้งระยะห่างประมาณไหนในการจอดติดไฟแดงนะครับ ว่าระยะไหนดีสุดผมก็ทำมาให้เพื่อนๆลองดูลองพิจารณาเห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับ ว่าระยะห่างมันห่างประมาณไหนนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้ ประโยชน์ความรู้จากคลิปนี้นะนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ เอาไว้เป็นความรู้นะครับ ว่าระยะห่างประมาณนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการกะระยะนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ เป็นความรู้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ว่าเราไปจอดต่อท้ายคันข้างหน้านะครับ แล้วคันข้างหน้านะครับ มีระยะห่างยังไงนะครับ ตามความเป็นจริงแล้วระยะ คันของเรานะครับ กับคันของข้างหน้านะครับ มีระยะห่างยังไงนะครับ ก็ทำมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เวลาเพื่อนๆจอดติดไฟแดงนะครับ ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าระยะห่างด้านหน้านะครับ รถของเรานะครับ แต่ละระยะนะครับที่เราจอดต่อท้ายคันข้างหน้าเป็นยังไงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ